ไปโคก่อนพี่น้องเอ้ยนี่พอดีได้สามาบอกอยากเจอแม่อยกินได้ป้านี่เดี๋ยวไม่ดีมีเด้อตัวไว้เนี่ยโทนเนี่ยยังอยู่ไรสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องมาในีกะมาอยู่หน้าบะหมอนพี่น้องเอ้ยเมื่อเนี้ยเฮาเทามากินปลาอยู่หน้าบะหมอนพี่น้อง มากเหมืนอนครอบครัวเลยได้สาโกสวัสดีนี่สาวโกพี่น้องลูกสาวบาะมอนเพิ่นมีลูกสาวสองคนแล้วได้พี่น้องกูเอากำลังจะพาเดี๋ยวลงเอาป่าตัวนี้พี่น้องเอ้ยกำลังพาเดี๋ยวยังเลาะหน้าเพิ่นผายเพิ่นนี่ก็หลายโก้ผายนี่ยมีจักผายโก้ห้าแต่ว่ามันมหนูโอ,อ้ผายผายใหญ่นาะส,นสองผายนี่เนาะ สบายดีวะมอนสบายดีสบายดีเอาปลาไปเลี้ยงคอยกินไม่ได้ปลาซีอยู่ใดนับแต่ปลาซีอยู่กันล้ําเลยเมื่อเนี้ยหลายๆท่านนี้เนาะยปลาคนเมืองได้สุชาอุตส่าห์เก็บเครื่องมันว่าจะอหม่าดาจิ่นคนผ่ากินปลาซีอยู่สรุปเล้วมันปลานะปลาขมันนะปลาง่ายมีส่สูงแล้วมีมอปลาย้งๆครบแก๊งล้วพี่น้องเอ้ยบีได้โฮมงานกับบองอยเต้หึง เป็นเอฟซีเขาได้เอฟซีชนน์ได้เอฟซีจะเกาเป็นเอฟซีเขาได้โศกข้างแล้วเบิ่งก่อน <c oughs> นานลงก่อนได้พี่น้องธนาพิสูจน์ก่อนหอมนี่เอาบ๊อพัดกะอน้านพี่น้องเอ้ยพัดเดียวเซอร์มองมีปีงบ่าเซอร์มองกับเบิน,นยืนยอดนะสปีงมันน้อยก็เท่ากัะชิมงานยิงเท่ากับไม่เด็กคือละท่าแต่แบบอันเฮ็ด,ด,ดกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่านี่จะผู้ชายคือน้าก็ว่านแฮกอะเล็กแปะจะมีเป็นซ้ำ แลนคน่นมีเคยมาเยจังหูหน้าสามหอยยังมองอยู่ป่าอยู่ผู้เดียวนะอันนี้ใช่สาคนชี้คนโอ้เอออากาศพอดีเลยนะเซตขึ้เล่า้นเล่าเป็นตาเอามาายูแนีนีเสือผูโ้ยเพิ่มมือมั่นพี่น้องผูเสาเพ่ใหม่กะ พูโูมาเอาอันนี้เอาพักควอยกัอันอื่นเขาก็ถือไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอาศัยเล็กน้อยนะพี่นอเดี๋ยวถือซ่อยพี่น้องเขากับพอดี๋ยวมากอไฟท่าพี่น้องเอ้ยสมาสิกเข้านีหลายประมาณ13-14คนผู้พี่น้อง แต่ทวยแจ่วทวยพี่เลือเ่าก็เอามาพิชวอนชิปซะเนาะอยู่เท่งแล้วนะน่าจะมีอยู่หรอวะมีโมโกมีอยู่เชือกกระพ่ใช่ไหมฮะคือถามพลอยเจ้ากกระไพ่ายบอกอยากขึ้นหาเส้นเส้นดำดำนี่ก่อนพี่น้องไงเอาซื้อมาเขาจะเอามาเฮ็ดดาดนะครับเดี๋ยวมาเอามาขามพี่น้องเอ้ยแบบนี้ สักโก้อาศาขึ้นโอ้ตอนนัวน้อยๆขึ้นตวน,น,น้อยๆเบา,บาขึ้นสบายพี่น้องเลยโอ้ขึ้นเอามาขาบไปกินส้มก่อนอยากกินส้มหาเดี๋ยวมาเลยอยู่กินส้มบีไก่เติบคนละหน้าได้พี่น้องมีแม่นหน้าอันเดียวได้มาเอามาขันบีมีมัมนเริ่มเยอะอันนั้นแล้วเนาะเริมเยอะสอยู่แต่ปลายผู้ด,ดกะอะนอง สนีทกับพอ่อได้ย่านบิมีเพื่อกินพี่น้องเอ้ยมอเตอร์ย่านบิมีเพื่อกินบ้านอันนั้นนี่กะหยานเดี๋ยวยุยบๆเด้อมาคอยอยู่นะเสดอจแบบโคตรซุ่มซุ่มจนตืน่นโอ้โอ เจอข้าวดีไอเขาก็มาละมาหอดแค่นี้เราเจอข้าวดีในป่าตัวนึ่งดีใจบ่เอ็มได้ป่านะป่าี่ป่าเยอะเลเินนพี่พีออในป่าตัวนึงพี่น้องเอ้ยปลาตัว่นี้ปลาขามันบ่ซาซาป่าขามันบ่ไปห ม like ันอ uh, ีละตัวหนึ่งพาเดี๋ยวงมโหวลังขลังอยู่แต่เฮ้อดี๋ยวแันนเบาเบ้ยดอพายเฮอดูได้สักกะมีนะพายเฮอดู มีพี่เนาะมีกลางโอ้โหอ๋แล้วไพ่ไพ่เฮ้อกามก่อนิหญ่ไพ่มั่นเจ้านะซีเดอร์แอมเบิ้งนู่หลนะเบิ้งก่อนป้าไปไปเลยแอมไปไว้แล้วพี่น้องบอกว่าจะขึ้นมาพร้อมข่าวดีน่าสงสัยลวบ่หอยในซองซ้ำหกละ ตะโกนหนังหูอยู่นังเธอกำลังใจเขาพอนี้พี่น้องวันนี้เอาปลาไปโคก่อนพี่น้องเอ้ยนี่พอดีได้สามตัวเขาไปเอาไวอยู่กันขายนะอีกเอาไปโคก่อนพี่น้องเอ้ยเขามีน้อยนี่บอไปโคนะมีน้อยเฮานี่บอกมีน้อยฮาก็ได้อยู่ พี่น้องสามตวตัวนี้ละใหญ่ก็มูนะพี่น้องไปเดีว้บอยู่ค่ดีลน้เออปสนมมตายแล้วว่าปลานิมอ่าอ่อุ้ยย่างดินดอกดออยู่นี่ตะไปป่ายจะหูป่าไปยะ ปลาขม่นน่องเป็ดอันนี้น่องปอาไฟผัดไฟลงด้หมชอเกตค่อยๆยื้อรางอันนี้ตังค์ไปกผ่านไปไหมอีกทงานพี่น้องเออทำมาเขาก็ยังไงลงเอาปลาอีกไหมไม่ไเอาบ่งเอาเ่อบ่งเอาหนึ่งข่อยมานะครับป่า

ออเออรออดเดอร์จ้าเด้อน่าช่วหนึ่งห้าวไลทห้ตัวนะอว่ากระซ่าเลยห้าวไลอับอนแก่ที่ไปแ่กระิมาเชมอง้าเปียแน่กว่าจับได้ มันนล้งนาะันแบบนี้เอาหางมาแต่เามาโกอ๋อสลามไหมโกดน่นมีเลือมีนะไปนี่เป็นแเลยี่ฉันนั่งปได้เห็นมีแว่แบบมีนี่มันน้อยโดมีดมันอันนั้นปวนพี่น้องเลยคางร้อนได้หลายตัวเนอะดิเีป้าง คืขึ้นใหมนี่เ็ดขอนเอออขของแม่มอย้อยบีหักกันขห้องกาดเ้งน้จับแ้นี่แล้วก็หักไปแล้วอ้รอแล้แงอลาดเลยตนนี้ตอนนี้้มันจุมคือเดียวล่ะจุมแล้ว อู้ซาซาคอยมีสูตรนึ่งยมาเฮ็ดให้เจ้ากินคันมีโอกาสเจ้าน่าเราเฮ็ดให้กินเจ้าคอยบ้อสูตรเอาต้มปลานี่แล้พี่เนาะเออเอาอันนั้นป้าย่ะจุ่มปลายนะจะว่าเอาน้ำมานะน้ำมะพร้าวสดเสแบบเสบบซาซาเขากินตุยเฮ็ดให้กินเมื่อนั้นนะอันน้ำอันน้ำมะพร้าวชดมาจุ่มเสแบเอานน้ำมะพร้าวมาแล้วก็เน้นต้งอันนั้นกระป๋อง

กระดูกมันด้ยังมาช่อาหน้ำหลังนี่นีาน่น่นี่่นี่นนีนี่นี่ยี่นี่นี่นี่าีา่านีา่นี่นีอนลานี่นีนี่นีองนนี้ดีแต่ว่าเอาน้ำมาจะเ่ิ่นพี่น้อง คนดิฉันจะไปได้น้ำล้างปลาล้างอันนี้ครับน้ำกินบี๊มี่พี่น้องเอ้ยเอาน้ำใสมาน้ำกินไม่ได้เอามาคิดว่าอยู่พี่ก็มีนะแต่เก่าเคยมีน้ำสร้างนะโก้นน้ำผลบ่อะ เจ้าวะเท่านี้ป่าก็ได้น่าจะได้เท่าสามตัวนี่แล้วพี่น้องเอ้ยชิมงานน่องเดี๋ยวลงไปเอากะไม่ได้ไม่ค่อยได้ลงหนองน่ายังบีเห็นได้จ้กตัวเท่านี้ ทางเรือเด้เนาะตกปลามันอยู่ฉลามมันพกเห็ดเนื้อปลาขันอีกประมาณตัวนึงขันได้ตัวฉันมีตัวนึ่งเจอพ่อกินนี่เจอย่านแต่พอได้เยอะอี ตอนนั้นจะไม่ได้ย้ายเลยทุกคนร้านหน้าร้านนี้ของเปิดแฮกสบายอยู่พี่น้องเอ้ยฮะ ล่อยหเช่าถุง้องพาลเช่าลาเช่าพ่อปล้ำบปล่อลายกระบี่งหอปลานาะซื้อมาล่อจะชิบโงเอาชิบโขงเอาน้าชิบโขงปลาดิบิฉนม่ง่าปลาดิบกินยนี้ปลาดีฉันมุ่งชิบานี้มุ่งนะเนายไปเลย มานเล่านี่ะตัวนึ่งลอมาหนีมาล่นมาแล้วจะคนยำพี่เลยนดอยู่ป่าไดพอนนล้วเเอิงเขเอิงมแล้วันยูขี้หินไอพ่ออยู่ป่าพอนีพนีเอามเอามานวันี้นะตัวก็ตัวเดียวแล้โตพร้อมดีปะตัวนึงนตพ่อมอนว่า นี่บักใหญ่นี่นีรุ่นอันบ่ห้อยพี่พี่น้องนี่อันห้อยนี่ค่อยเต็งใหญ่อู่ี่รอันรุ่นอันค่อยก่านะตรนี้ว้ายว้ายห้อยเจอกนไหมไกินด้ปาได้มันกัดได้หอยครับหัดขัด่เดี๋ยวาดนีสบายขึ้นแม่ขึ้นแม่กผัดได้หมดนี่มาสองบาสองตั ปาตัวได้นุ๊กมองมองบางเลยนี่ครับทุกคนนี่ความภาคภูมิใจอีกอย่างนึงเลยพ่หอยเราจัดการมาเลยตัวตับักใหญ่นะครับทุกคนเรียบร้อยินสการเลย จะค่อยพอดีวะนี้นะทมันไปพอดีแล้วีจปลาลาดรานงนขวปลาด้แหละชิมงานทำบาเอนมาไงวะตั้งเพื่นลาดงฮันด้ตงกับข้าอนน้อหอนมันไปที่เชอบเพิ่มเป็นผู้จูง ไปคอยกับผู้เล่พุ่้นึ้นนี่แหละปลาคารเลยก็ได้แบบอันนี้กินสดแห้งครับปลายังไม่ทันได้อันเสียชีวิตเลยมีตุ้ยสดแบบสดมากเหตุคืออะไรนะเอาอยู่นี่กินอยู่นี่มีเชื้อญี่ปุ่นเห็ดอะไรคะตั้งปลาลอยอยู่เรียบร้อยเจ้ามีคำพูดีขออย่ามาลาเดินย้องน้ำเพื่อนคนบอกโอเตค แล้วเรียบร้อยและตัวนึงพี่น้องเอ้ยหมดหน้าที่แล้วเฮากะมีแต่ยังท่าซอยได้นั่นเงมีแต่ซอยก็สิเอาก้ารไปต้มอยังบ่เม็ดะเนาะมันหนาวนะพระโลทีมงานเฮากะพาเดี๋ยวยืนอาปะสงูสงับอยู่ท้ากิน่เลยแล้วอ๋อเนี้ยจะอพระคือรอออกไปนมื่อมันหนาวว่ะอะไรนั่นเราเนี้ยวันนี้มันปลายเพื่อก่ออะไรจะก่อ อยกินข้าวแห้งอันนี้ตอนนี้พื้นทองมันดะดิเป็นตะกัดขนาดได้บ่ชใหมยเอมะแรงก็จะไปไหม่นี่เขานอนนั่นมแน็ตพี่นอ้องม,มาปาดอีหอบสองพี่นอ้องอ้ยอันได้ใหม่อีอสองตัวพี่น้องทีมงานเรากำลังจะขึ้นบ่อขึ้นแล้วละ่วละ

ีหน้าแบบจริงจังเวอร์เยอะมาแล้วไปไปอนนะนเซซสมือแล้วเซตหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบ่งก่อนชิมงานอ้าวอ้าวชิมชิมชิมกอดหมูเท่จะแซ่บอะไรกินแขรมนองแบบอันนั้นขนาดสองคนนี้กัทีมพ่อแม่มาดํยำมาดำก็มาดอนเอาเปเนี้แกะแล้วกันดอ

เห็ดแบบเร็วว ah> pues ah> ันเร็ววจโลวเป็นตาแซบขนาดับเป็นสกีแฮ่ีฮามไในโคเราได้กินเยอโคลูกโพลอมเลยโอ้ปกินก็ได้เต็มคักเงเนาะใหญ่กันแนู่ดิวป๊อบจังโบงกินไรมูอะไรนี่ จมม่่เลนโจมเลยเป็นความปึบนี่เาิดโกน้ำูกเขาก็มีลูกกินนอยันดาวนี่ลุเต้ามลุกหนังชอบโจมปุ๊บแล้วก็ไผ่ไผ่ไผ่วันนี้ไผ่เล็งไผ่วันนี้นะเล็งไผ่เป้ายำนะอะคือเบัด มาดำก็มาโดนมาเฮ็ดอันนี้พี่น้องค่เดี๋ยวมาเฮ็ดไม่ถูไม่ใจก่อนไม่ถูกะกุ๊กอันนี้นี่ละกอตไม้นี่แหละพี่น้องเลยมันบอกมีไปกับเจ้ากุ๊กก่ะมาเอาตัวนี้เลยเอาตัวนี้มัวนี้ใหญ่เลยห่าน จอได้มีเฮามีมีเเตักเลยโกคุณดีโลดเบิ่งซ้ายกับเบื่งขวาเฮาเดียวขนาดเฮานะเลวแต่ออยาทุกคนเยเอาไปถึงด้เจอได้จอได้กินยี่เบอร์ด้เฮา้เดี๋ยวจับเลยตรงตรงตรง แจ่วช <c ười> um, ่วยเฮาด้วยสักกูไม่รูลาลายกันแล้วไ่ได้กินง่ายมีแต่หกแล้วหันแจ่วมันตีน้ำแจ่วแล้วพอแล้วก็ได้เยก่อนจะหกเลยแจ่วมืดละเอามาเป่งแค่ไหนกินน้ำเดียวกับสาวโกพี่น้องกินน้ำเดียวสานี่มันจะไสาวๆแบ่งกันเพื่อนะตก

ตนนี้มันตดอนี้มันอิมเ้อโต้ไปไมเท่ากบ้านนี้อ้บ้านใช่ไมันเป็นเรื่องมันจางบอ๊ะเกรอางอยู่บ่มามีนะมีดมีดเอามีดมาหนินี่เป็นิปายนเป็นปลาน้เเห็นทาปะนะ

อ้าวเนยโอ้ยความสเวเลยได้ลกตักเอาในโก้ไ้ป่านไงมัน่ายเดี๋ยวเดี๋ยวทุกท่าเพิ่งเขากินนี่เขาชื่ชื่อมดฮ้อนได้ฮอนพี่น้องเอ้อเอะเชนเนี่ยไอกกินนี่ยังพี่คยเนาะเอบอย่บนียงว่าพี่ดิเอช่ดาบ้อนครั้งแรกบอกินเรื่อยๆเจ้าครั้งแรกนะอ่าค่อยๆยดีครั้งแรกเดี๋ยวบอสครั้งแรกของมือวีบอ เป็นนโลโก้แทบเคยกินจบอเคยกินแล้วเนาะฮะยังม่เคยเอาปลาลงปลาลงเลยลงเลยรอบช่องวันนี้ฮาเนี่ยมันมีเปื่อยก่อนเนี่ยมันเปื่อยก่อนะอนนี้ก็เพาเด็กกินข้าวแล้วเรียบร้อยแต่ละคู่แต่ละคนกะ อิ่มแบบถือว่าแซ่บเลยนะพี่น้องเมื่อนี้นะเอ็มเอ้ยเอาพี่เอ้ถามแน่ทำแน่บัดนึงไปละผ่านเดี๋ยวมือละพี่น้องบมดนี้ละคนกันอ่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยก็ขอตัวเป็นคลิปเพลงเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพรอกันไหมเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามนะครับสม้มเพื่อที่ยวมาเบิ่งคลิปนี้กันขอบคุณขอบคุณหลายๆสบายดีบ๊ายบาย